สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับ เป็นศึกเพชรยินดีนะครับ ก็จัดที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับ ก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีแหละนะครับ มีทางช่อง True4U ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็มีทางมวยจากทางเกียรติเพชรนะครับก็คือทางนายเจ้าเพชรวิชัยไปต่อยคู่เอกด้วยนะครับ ต่างศึกต่างสาย 1 คู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมคัดมาเรียบร้อยนะครับ3รายอยู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูการทีเด็ดนะครับขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเรานิดนึงนะครับ ขอบคุณทางมวย22เป็นอย่างสูงนะครับ มาลุยกันนะครับ วันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ไล่เรียงกันไปตั้งแต่คู่ที่ 2 ของรายการเลยนะครับนั่นก็คือคู่ของทนายเจ้าสายเพชรก้องธรณีมวยไทยนะครับ เจอกับทนายเจ้าสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิม108 ปอนด์เท่ากันนะครับสายเพชรเนี่ยนะครับทางด้านเจ้าสายเพชรนะครับมา 108.4 ลด.4 ส่วนทางด้านเจ้าสั่งฟ้ามา 108.9 ลด.9 เลทเปิดเนี่ยอยู่ที่สั่งฟ้านะครับเป็นต่อ 11-8 สาเหตุที่ให้สั่งฟ้าเป็นต่อ 11-8 เพราะอะไรไปดูกันหน่อยนะครับสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมหรือว่าเจ้าอัครเดชก้องธรณีมวยไทยช.พัชรพลตัวเดียวกันมวยจากขอนแก่นอายุ 17 ปีนะครับประเภทมวยขวาเปิดเกมนะครับเตะขวานะครับเตะคานะครับปั้มรัดฟัดตีดีนะครับบูดูดันได้ลุ้นตลอดนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ย4ไฟแพ้ไป3ชนะแค่1นะครับแพ้เดชพระจันทร์นะครับชนะน็อกไอ้เจ้าพญาไฟแพ้พลอยอภิชาติ2ไฟติดส่วนนั้นเจ้าสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมนะครับมวยจากโคราชนครราชสีมาประเภทมวยขวานะจังหวะมือครบเครื่องนะครับกระดูกการผ่านมวยดีนะครับเหลี่ยมเชิงรวดเร็วนะครับก็มีช่วงหนึ่งที่ขาดหายไปนะครับแล้วก็กลับมาได้สักพักแล้วนะครับกลับมาได้ตั้งแต่ช่วงต้นปีละปลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับถึงช่วงต้นปีแต่ต่อยต่างจังหวัดหมดเลยนะครับช่วงหลังๆเนี่ยมีแพ้คมกิจเสมอเดชฤทธิ์นะครับชนะน็อกเสือใหญ่นะครับแล้วก็ชนะคะแนนเดชฤทธิ์มาส่วนตัวผมมองว่ากระดูกดีกว่าเยอะนะครับจัดไปที่ได้เจ้าสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมแล้วกันข้ามมาถึงคู่รองรายการครับเมืองลาวเกียรติธงยศครับเจอกับไฟเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยคู่นี้126ปอนด์เท่ากันนะครับเมืองลาวเนี่ยมา 127.2 ลด 1.2 ส่วนเพชรโทเนี่ยมา 128 ลด 2 ปอนด์เลทเปิดอยู่ที่เพชรโทต่อ 5-4 คู่นี้นะครับทางด้านในเจ้า เมืองลาวเนี่ยปกติมันต่อยแค่เท่าไหร่เองนะครับ123 122เองมั้งใช่ไหมนะครับ125หลังๆก็มีต่อยสัก125ก็มีแล้วนะครับก็เมืองลาวเนี่ยนะครับมวยจากสป.ลาวนะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับหนักแรงกล้าแลกกล้าสวนนะครับช่วงหลังก็มีแพ้คะแนนสถานฟ้านะครับแพ้คะแนนในเจ้าเพชรชลทานชนะสถานฟ้าและก็ล่าสุดเนี่ยชนะแตกมาจุราชมานะครับก็ต่อยพิกัดนี้แหละประมาณสัก124 25แต่ไฟนี้ต่อย126ส่วนในเจ้าเพชรโตไฟเตอร์มวยไทยนะครับมาลุยสิงห์มณีนะครับหรือว่าสิงห์มาวินตัวเดียวกันนะครับมวยจากนครศรีนะครับซ้อมอยู่เพชรยินดีนะครับอายุ19เองนะครับ ประเภทมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับปั้มรัดฟัดตีดีช่วงหลังเนี่ยฟอร์มใช้ได้นะชนะศักดิ์เล็กชนะน็อกชัดชัยชนะน็อกไอ้เจ้าเพชรชลทานก่อนที่จะมาสะดุดแพ้น็อกไอ้เจ้าเหนือเพชรทีเด็ด99ไปเจอกระดูกไปไม่ไหวนะครับแต่วันนี้มาเจอมวยที่เรื่องของชั้นเชิง IQ มวยผมมองไม่เท่าไหร่แต่มันหนักแรงสำหรับในเจ้าเมืองลาวจัดไปที่เพชรโทแล้วกันนะครับน่าจะเอาอยู่ และก็มาถึงมวยต่างศึกต่างสายครับคู่นี้เลยครับธนูเพชรนะครับไฟเตอร์มวยไทยหรือวอสังประภัยนะครับมวยเจ้าถิ่นเขาเลยนะครับเจอกับทางด้านฝั่งของเกียรติเพชรอย่างเพชรวิชัยฉอจรบุญ131 ปอนด์เท่ากัน ธนูเพชรเนี่ยก็ดูการผ่านมวยดีกว่าแต่มา 133.8 ลด 2.8 เลยส่วนในเจ้าเพชรวิชัยนะครับมา 132.4 ลด 1.4 เลทเปิดนะครับคู่นี้อยู่ที่เจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับตั้งต่อก่อน 5-4 นะครับธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทยหรือวอสังประภัยนะครับโรงเรียนใน10ฐานบกตัวเดียวกันนะครับมวยจากสตูลซ้อมอยู่เพชรยินดีซ้อมโคตรดีเลยไปเห็นการฟิซ้อมมาแล้วนะครับตอนที่ไปเพชรยินดีนะครับประเภทมวยเข่านะครับเข่าเจอเข่านะครับแต่รูปร่างปาดหัวตัวเท่าคู่นี้นะครับกระดูกการผ่านมวยดีกว่าช่วงหลังก็มีชนะคะแนนเด่นภูไทยแพ้แบ็คแพนเทอร์ชนะคะแนนฤทธิเดชนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเจ้าเด่นภูไทยมาอีกไฟหนึ่งส่วนเพชรวิชัยฉอจรบุญหรือว่าวอจักรวุฒินะครับตัวเดียวกันกอรุ่งธนเกียรติตัวเดียวกันนะครับมวยจากนครศรีนะครับซ้อมอยู่สอโชคมีชัยนะครับประเภทมวยสูงยาวนะครับครบเครื่องนะครับขวางหน้าดันแทงดีนะครับมีหมัดมีศอกนะครับที่สำคัญคือเข่าเป็นอาวุธเด็ดนะครับช่วงหลังก็มีชนะรวดเลยนะเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ไฟล่าสุดนี่แหละชนะยอดเพชรชนะศักดิ์ชัยน้อยชนะกำชัยชนะแป๋งแล้วก็มาแพ้ไอ้เจ้ากาก้าที่สตูลนะครับส่วนตัวผมเนี่ยยังไงก็ต้องให้มวยในศึกที่ส่งไปต่อยนะครับในสายในศึกของตัวเองอย่างทางด้านเจ้าเพชรวิชัยแหละนะครับชอบไปที่เพชรวิชัย